เป็นจังหวะที่สาวไทยขึ้นตบ แล้วลูกหลังนั้นมันออก
ลูกมันออกหลังไป
ถูกต้องฮะกรรมการตอนแรกเนี่ยนี่ฮะคุณผู้ชมดูว่ากรรมการตอนแรกให้แคนาดานะ
จะให้แต้มแคนาดา
ให้แต้มแคนาดาแต่ว่าทีมสาวไทยขอ challenge ฮะ
ครับ
บอกเลยฮะบอกว่า touch บอลออกอ่ะมัน touch บอลออก
เออมันโดนมือของฝั่งแคนาดา
นี่ฮะคุณผู้ชมดูว่านี่โดนนิดนึงเห็นไหม
เห็นไหมโดนนิ้วอ่ะ
ถูก โดนมือชัดๆครับ
ใช่
สรุปแล้วกรรมการมาดูใหม่ฮะให้คะแนนเป็นทีมไทยได้
เออจริง อ่าใช่
แต่ทีมแคนาดาขอ challenge บ้างฮะ
ขอดูภาพบ้าง
ขอดูภาพบ้างบอกว่าลูกเล่นของไทยเนี่ย คือผู้เล่นของไทยเนี่ยไปโดนตัวโดนเน็ตอะตัวไปโดนเน็ต
คือตัวไปโดนเน็ต เออ
จังหวะที่ตบฮะระหว่างที่กรรมการกำลังรอภาพอยู่คุณผู้ชมดูภาพฮะกัปตันผู้พรพันธ์มีการโต้แย้งเถียงเล็กน้อยกับตับกัปตันทีมของแคนาดานะ
นี่นี่ ครับ
นี่ฮะเขามีนำภาพเดี๋ยวดูภาพนะเขามีภาพอะไรนี่ตอนนี้นี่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 
นี่นี่นี่
ทำภาพ
ไอตอนเนี้ยตอนนี้ขอ challenge กัน
ใช่ขอ challenge นะฮะกัปตันผู้เนี่ยทำท่าคืออะไรเด้งเอวอ่ะ เด้งเอวใส่กัปตันทีมของอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมดูฮะ
นี่นี่ จังหวะนี้โต้เถียงกันหน่อยนึง
นี่อ่า
แล้วก็เด้งไป
มีการโต้เถียงกันแล้วมีการท่าเด้งเอวพยายามอธิบายด้วยภาษากายเดี๋ยวยังมีคนตาดีนะเห็นกัปตันผู้แอบทำมือคล้ายๆกับอะไร
ครับ ท่านี้ท่านี้
อ่าท่านี้เห็นไหมอ่าอ่ายิงปืนยิงปืนอ่ะเพี้ยวเอ
อันนี้เห็นนะ ฟิว ฟิวเออ
อก็มีเป็นแบบเออ social talk ที่เขาก็พูดถึงกันถูกไหมฮะ
ใช่ คือฮาเลยแหละท่านี้
ฮือฮาเลยล่ะถูกไหมฮะ
มันเป็นมีมอ่ะเป็นมีมในโลกออนไลน์
ถูกต้อง
คือหลายคนก็แคปมาแล้วก็แบบฟิวอ่ะอีกสักฟิวที่อ่านี่ไงประมาณนี้
อ่า เอาอีกสักช็อตไหมคุณผู้ชมครับอีกช็อตเป็นลูกที่บุ๋มบิ๋มกระโดดตบเสร็จแล้วติดบล็อก
ครับ
ผู้เล่นของแคนาดานะครับตีกลับมาฝั่งเรา เจ้าตัวเอ็นตัวหลบเพื่อไม่ให้ลูกเนี่ยโดนตัวซึ่งลูกบอลออกสนามทำให้ไทยได้แต้มอันนี้ต้องเรียกว่าอะไรชั้นเชิงไหม
เออ
ประสบการณ์แล้วก็ชั้นเชิงนะฮะนี่ไง
หลบได้ไง
หลบได้เนี่ยขอดูอีกทีหนึ่ง แล้วหลบเห็นไหม
ฉันไม่รับฉันไม่ยุ่งกับบอลเออ
เออถูกต้องเพราะรู้ว่ายังไงลูกออกอยู่แล้วอันนี้ในโซเชียลก็มีการแคปมาแล้วก็พูดถึงกันเยอะ
เออ อีกสักช็อต
อีกสักช็อตฮะเป็นจังหวะที่ผู้เล่นฝั่งแคนาดาน่ะตบมาตบมาแล้วชัชชุออนเนี่ยบล็อกแต่ไม่สามารถบล็อกได้ฮะตัวหัตถยาวิ่งไปลองบอลแต่บอลออกชาวเน็ตบอกว่าวัดเส้นให้เลยไม่ต้อง challenge
อืม
เก่งมากฮะ
ครับ